5 อันดับพระเครื่องยอดนิยม อันดับที่ 5 เหรียญยืนรวมใจ เนื้อทองแดงปีพ.ศ. 2518 เหรียญนี้เป็นเหรียญประสบการณ์ที่ถูกไล่ยิงจ่อๆ5 นัด กระสุนไม่ถูก ยังเป็นที่ได้รับความนิยมของบรรดานักสะสม เนื่องจากราคาไม่แพงเพียงหลักร้อยเท่านั้น ลักษณะด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงปู่ยืนถือไม้เท้า ด้านหลังเป็นลายหัวแหวนนพเก้า มีรูปมหามงกุฎอยู่ด้านบน กลางเหรียญมีอักษรไขว้และมีรูปหัวใจคล้องเป็นลูกโซ่ ล้อมอ่านว่ารวมใจ พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยม และคุ้มครองป้องกันตนเป็นดีเยี่ยม จัดสร้างในปีพ.ศ. 2518 สร้างเป็นเนื้อทองแดง จำนวนการสร้างประมาณ 400,000 เหรียญ อันดับที่ 4 เหรียญท่าชนะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญของหลวงปู่แหวนสุจิณโณที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้ เนื่องจากเหรียญนี้มีใบหน้าบล็อกเดียวกับเหรียญมหาอำนาจ ซึ่งเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่ก่อนแล้ว ด้านหลังเหรียญเป็นช้างถวายบัว3 ดอก อันหมายถึงพระรัตนตรัยประกอบด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เหรียญท่าชนะเชื่อกันว่าถ้ามีแล้วจะทำให้ชนะทุกสิ่ง อันดับที่ 3 เหรียญเขาค้อ เหรียญรุ่นนี้หลวงปู่ท่านเมตตาอธิษฐานจิตให้เป็นพิเศษ มีประสบการณ์กับทหารสมัยปราบคอมมิวนิสต์ที่เขาค้อ กระสุนถูกไม่ระคายผิว ถามทหารสมัยนั้นได้รู้จักกันเป็นอย่างดี เหรียญนี้วัดสร้างเองแจกทหารและตำรวจ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมกัน เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์สุดๆในด้านสถานการณ์ในสมรภูมิรบ ปราบปรามผู้ก่อความไม่สงบในดินแดนของพวกผู้ก่อการร้ายในอดีตที่เขาค้อ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ได้รับฉายาว่ารุ่นเขาค้อ ซึ่งเป็นชื่อที่เรียกกันทีหลัง หลังจากเกิดประสบการณ์มากมายจากสมรภูมิเขาค้อ เหรียญเขาค้อนี้จัดสร้างจำนวน 84,000 เหรียญ ฉะนั้นท่านใดที่ได้ครอบครองเหรียญนี้ไว้ก็เปรียบเสมือนว่าท่านมีตัวแทนพระธรรมขันธ์หนึ่งพระธรรมขันธ์อยู่กับตัวเอง และมีพระอริยสงฆ์ซึ่งนับได้ว่าเป็นพระอรหันต์พระองค์หนึ่ง ได้บรรจุอธิษฐานจิตเอาไว้อย่างเข้มขลังเต็มเปี่ยม ไว้คุ้มครองป้องกันภัย อันดับที่ 2 เหรียญรุ่นเราสู้ เป็นวัตถุมงคลที่โด่งดังที่สุดของหลวงปู่แหวน เนื่องจากมีประสบการณ์ไม่สงบกระทบกระทั่งกันที่ชายแดนประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาในปีพ.ศ. 2520 มีทหารตำรวจข้าราชการประชาชนจำนวนมาก ไปขอพึ่งอาศัยบารมีของหลวงปู่ อยากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากหลวงปู่ไว้คุ้มครอง ป้องกันตัวและเป็นสิริมงคล ทางวัดดอยแม่ปังร่วมกับวัดสัมพันธวงศ์ตกลงอนุญาตขอหลวงปู่สร้างเหรียญรูปเหมือนขึ้นจำนวนหนึ่งเพื่อแจกจ่ายแก่ทหารตำรวจและพ่อค้าประชาชน มีนักข่าวและทหารที่ได้รับเหรียญรุ่นนี้ไปในเวลานั้นได้รับประสบการณ์ปลอดภัยรอดตายทุกคนเพราะมีเหรียญเราสู้ประจำตัวอยู่ จึงทำให้เหรียญเราสู้นั้นโด่งดังไปทุกหนแห่ง อันดับที่ 1 เหรียญรุ่นอนามัยพร้าวเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมร้อนแรงที่สุดในเวลานี้ เนื่องจากเพิ่งมีประสบการณ์มาหมาดๆโดยที่คนขับรถบรรทุกแขวนเหรียญรุ่นอนามัยพร้าวประสบอุบัติเหตุแต่ไม่เป็นอะไร เหรียญรุ่นนี้สร้างในปีพ.ศ. 2517 โดยสร้างเพื่อที่จะนำเหรียญนั้นไปแจกจ่ายจำหน่ายนำเงินมาสร้างสถานีอนามัย จำนวนการสร้าง 75,000 เหรียญ ออกให้เช่าเวลานั้นเหรียญละ 25 บาท เป็นการปลุกเสกพิธีใหญ่ ได้เงินมาส่วนหนึ่งนำไปสร้างการประปาให้พร้าว ส่วนเงินที่เหลือนั้นนำมาสร้างโรงพยาบาลพร้าวและซื้ออุปกรณ์การแพทย์หลายอย่าง